สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชมรีวิวการใช้งาน Amazfit Band 7 กันค่ะ รุ่นนี้แม่โบซื้อมาราคาพันต้นๆนะคะ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีตัวเรือน สายชาร์จ แล้วก็คู่มือ รุ่นนี้หน้าจอจะเป็น HD AMOLED ขนาด 1.47 นิ้ว กระจกเนี่ยเคลือบกันรอยนิ้วมือด้วยนะ ความหนาของตัวเครื่อง 12.2 มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนัก 28 กรัม กันน้ำอยู่ที่ระดับ 5 ATM แบตเตอรี่ให้มา 232 มิลลิแอมป์ค่ะ วิธีการเปิดเครื่องก็ให้เราต่อเข้ากับสายชาร์จแบบนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกภาษากันค่ะ มีภาษาไทยด้วยนะ เลือกได้เลย จากนั้นก็ให้เราดาวน์โหลดและติดตั้งแอป Zepp สามารถโหลดได้ทั้ง Google Play แล้วก็ App Store แล้วก็ทำการสมัครหรือว่าล็อกอินผ่าน Facebook Google อะไรได้เลยนะคะ ส่วนแม่โบเนี่ยจะล็อกอินผ่าน account ของ Xiaomi นะ จากนั้นก็ให้เรากดยอมรับ กดอนุญาตการเข้าถึง แล้วก็อย่าลืมเปิดการเข้าถึงการแจ้งเตือนของแอปไว้ด้วยนะคะ ต่อมาให้เข้าไปที่โปรไฟล์ กดเพิ่มอุปกรณ์ เลือกแบนด์ แล้วก็สแกน QR Code ที่หน้าจอ Smart Band ได้เลยค่ะ กดเครื่องหมายถูกที่หน้าจอ Smart Band ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนตรงนี้จะซิงค์ข้อมูลหรือว่าไม่ซิงค์ก็ได้นะคะ มาดูที่เมนูการใช้งานในแอปกันค่ะ เมนูแรกเป็นการตรวจสอบสุขภาพ สามารถเข้ามาตั้งค่าให้สมาร์ทแบนด์ตรวจวัดและแจ้งเตือนเกี่ยวกับอัตราการเต้นของหัวใจ จะให้วัดแบบอัตโนมัติทุกกี่นาที แจ้งเตือนเมื่อหัวใจเต้นเร็วหรือว่าช้าผิดปกติก็ตั้งได้เลย มีการติดตามคุณภาพการหายใจขณะนอนหลับด้วยนะคะ ความเครียดเนี่ยก็สามารถตั้งให้วัดได้ทุก 5 นาที หรือจะให้ตรวจวัดระดับออกซิเจนในเลือดแบบอัตโนมัติ และแจ้งเตือนเมื่อออกซิเจนในเลือดต่ำก็เปิดเตือนไว้ได้เลยค่ะ เมนูต่อมาเป็นการแจ้งเตือน ในนี้ก็จะมีแจ้งเตือนสายเรียกเข้า แจ้งเตือนจากแอป อยากให้แอปไหนแจ้งเตือนบนสมาร์ทแบนด์ก็เลื่อนเปิดได้เลย แล้วก็มีแจ้งเตือนการยืนนะคะ ไม่ให้เราแบบนั่งนานๆอะไรแบบนี้นะ แล้วก็แจ้งเตือนข้อความ SMS สุดท้ายก็จะเป็นแจ้งเตือนเป้าหมาย เมื่อเราเดินครบก้าวที่เราตั้งไว้ สมาร์ทแบนด์ก็จะเตือนค่ะ มาดูที่ร้านค้าหน้าปัดนาฬิกากันค่ะ ในนี้ก็จะมีหน้าปัดให้เราเลือก อาจจะยังไม่เยอะเท่ารุ่นอื่นนะ แต่ก็น่าจะมีอัปเดตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ส่วนใครที่ชอบเลือกรูปในมือถือมาไว้ที่หน้าปัด รุ่นนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะ เมนูต่อมาเป็น App Store รุ่นนี้สามารถลงแอปเพิ่มได้ด้วยนะคะ มีเกมแล้วก็มีแอปต่างๆ แล้วก็มีการนำทางด้วยนะคะเนี่ย แต่ตอนนี้แอปพลิเคชันในนี้ยังมีให้เลือกไม่เยอะนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลย ซึ่งรุ่นที่ราคาใกล้เคียงกันเนี่ยลงแอปเพิ่มไม่ได้นะ เดี๋ยวขอลงเกมเพิ่มให้ดูแล้วกันนะคะ พอลงเสร็จแล้วเนี่ยเกมก็จะเข้ามาอยู่ในสมาร์ทแบนด์ของเราแบบนี้ค่ะ เมนูถัดมาก็จะเป็นการตั้งค่าแบนด์ ก็จะมีการตั้งค่าหน้าจอนะคะ ตั้งค่าความสว่าง ระบบสั่น ความแรงของการสั่น อันนี้เราตั้งได้เลยนะคะว่าเราอยากจะให้สั่นจังหวะไหน นอกจากนี้ก็จะมีการตั้งค่าโหมดห้ามรบกวน การล็อก การแก้ไขเมนูต่างๆในสมาร์ทแบนด์แล้วก็เปลี่ยนภาษาค่ะ การจัดการรายการแอป ตรงนี้ก็จะให้เรียงลำดับเมนูใน Smart Band อยากให้เมนูไหนอยู่ก่อนหรืออยู่หลังยังไงก็มาปรับเรียงดูค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการตั้งค่าแอปใน Smart Band ค้นหาแบนด์นะคะ มาดูที่ห้องทดลองกันดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นการตั้งค่าเพื่อให้เราสามารถกดชัตเตอร์ที่หน้าปัดนาฬิกาเพื่อถ่ายภาพ ก็กดเปิดใช้งานไว้ได้เลย มาดูที่หน้าหลักกันบ้างค่ะ ก็จะเป็นการแสดงข้อมูลสุขภาพแล้วก็ประวัติการออกกำลังกายของเรานั่นเอง ซึ่งหน้านี้แม่โบซิงข้อมูลมาจากแอป Save Life นะคะ ที่เชื่อมต่อไว้กับ Xiaomi Smart Band 7 ของแม่โบนั่นเองค่ะ มาดูการใช้งานที่ตัว Smart Band กัน การเปลี่ยนหน้าปัดนะคะ ก็สามารถกดค้างแล้วก็เลือกรูปแบบที่เราโหลดไว้ หน้าปัดบางอันเนี่ยสามารถปรับแต่งเองได้ด้วยนะคะ การปัดลง ก็จะเจอกับเมนูย่อยต่างๆ เมนูพวกนี้นะเราสามารถเลือกมาใส่ไว้เองได้ด้วยนะ ส่วนการปัดซ้ายหรือขวานะคะ ก็จะเป็นเมนูที่เราใช้งานบ่อยๆ อันนี้เราก็สามารถเลือกได้เองนะคะ ว่าเมนูไหนที่เราใช้งานบ่อยๆเนี่ย เอามาตั้งไว้อยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะ และถ้าปัดขึ้นก็จะเจอเมนูการใช้งานต่างๆ เมนูแรกนะคะ เป็นการออกกำลังกาย ตามสเปคที่ลงไว้เนี่ย มีโหมดออกกำลังกายให้ถึง 120 โหมด ซึ่งเยอะมากๆเลยนะคะ
Wow.
จุดสังเกตอย่างหนึ่งของรุ่นนี้ก็คือยังไม่มี GPS ในตัว ยังคงต้องออกกำลังกายควบคู่กับการพกมือถือไปด้วย ส่วนข้อมูลรายละเอียดต่างๆที่แสดงให้ดูขณะที่ออกกำลังกายก็มีให้ครบนะคะ สามารถควบคุมการเล่นเพลงขณะออกกำลังกายได้ และถ้าต้องการจะหยุดหรือว่าจบการออกกำลังกายก็ให้ปัดไปทางขวาแล้วก็กดค้างที่ปุ่มหยุดได้เลยค่ะ มาดูเมนูการวัดอัตราการเต้นของหัวใจกันค่ะ ก็ไม่มีอะไรหรอกนะ แค่แบบชอบกราฟิกของเขานะคะ สวยดี อันนี้คือชอบส่วนตัว ส่วนการวัดออกซิเจนในเลือดก็ต้องสวมใส่ให้พอดีนะคะ กราฟิกก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนเมนูการตรวจวัด อันนี้กดวัดทีเดียวได้ทั้งผลอัตราการเต้นของหัวใจ ออกซิเจนในเลือด แล้วก็ความเครียดทีเดียวเลยค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีประวัติการออกกำลังกาย สถานะการออกกำลังกาย ตรวจวัดความเครียด กิจกรรม การนอนหลับ สภาพอากาศ การปลุก การตั้งค่า ในการตั้งค่าก็จะเป็นการตั้งค่าหน้าปัดการแสดงผลต่างๆนะคะ และอันนี้ก็คือเกมที่แม่โบลงไว้ มาลองเล่นกันค่ะ ก็เป็นเกมงูนะคะ แอบเล่นยากนิดนึง หรือว่าเล่นไม่เป็นก็ไม่รู้เนาะ เอาเข้าไป ยังไม่โดนเลย ก็ถือว่าเล่นฆ่าเวลาได้อยู่แหละ เมนูต่อมาก็เป็นการควบคุมการเล่นเพลง ก็สามารถกดเล่นเพลง เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็เลื่อนเพลงได้นะคะ ต่อมาเป็นปฏิทิน ก็จะมีให้ดูหน้าละ1สัปดาห์นะคะ และในเพิ่มเติมก็จะเป็นเวลาดวงอาทิตย์กับพระจันทร์ให้ดูแบบนี้นะคะ ถัดมาเป็นประวัติการมีประจำเดือนของคุณผู้หญิง เมนูการหายใจ อันนี้เอาไว้ช่วยผ่อนคลายนะคะ หายใจเข้าหายใจออกตามเขาเนาะ ยังไม่หมดนะคะ ยังมีนาฬิกาจับเวลา การนับถอยหลัง ค้นหาโทรศัพท์มือถือนะ ลองค้นให้ดู นี่มือถืออยู่ใกล้ๆแค่นี้เองนะ ทำไมยังหาไม่เจอก็ไม่รู้ คือแบบแอบดีเลย์เล็กน้อยนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งนะ อันนี้คือถ่ายคลิปไง น้องเขาก็เลยดีเลย์ให้ดู ถัดมาก็เป็นนาฬิกาเทียบเวลาโลก รายการสิ่งที่ต้องทำ การจับเวลาแบบโพโมโตโร และสุดท้ายเป็นรีโมทกล้องถ่ายรูปค่ะ วิธีการใช้งานก็ให้เราเปิดกล้องที่มือถือนะคะ กดถูที่หน้าจอสมาร์ทแบนด์แล้วก็กดชัตเตอร์ถ่ายรูปได้เลยค่ะ โดยรวมแล้วแม่โบชอบฟอนต์ของเขานะคะ คือฟอนต์หนาอ่านง่ายชัดเจนดี แต่ติดอยู่ที่ไม่สามารถส่งข้อความสั้นๆตอบกลับทางไลน์แบบของ Xiaomi Band 7 ได้นะ แต่สามารถตอบกลับเป็น SMS เมื่อมีสายโทรเข้าแล้วเราไม่สามารถรับสายได้นะคะ รูปทรงภายนอกของ Amazfit Band 7 ก็จะเหมือนลูกผสม ตัวสายจะเหมือนกับ Xiaomi Band 7 เลย ขนาดสายก็เท่ากันนะคะ แต่หน้าจอจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าใหญ่กว่านิดนึง ก็เลยทำให้อ่านข้อความได้ง่ายกว่า Xiaomi Band เมนูการใช้งานด้านสุขภาพถือว่ามีมาให้ครบ การใช้งานทัชลื่นไหลดี แอปมีความเสถียร ส่วนเรื่องแบตเตอรี่ เขาบอกว่าสามารถใช้งานในโหมดประหยัดแบตเตอรี่ได้นานถึง 28 วัน ใช้งานทั่วไป 18 วัน ใช้งานหนัก 12 วันนะคะ เดี๋ยวแม่โบขอไปลองใช้งานจริงจังก่อน แล้วก็จะมาเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นให้ชมกันอีกทีค่ะ